ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชูวิทย์พิทักษ์พรพัลลภพรรคเพื่อไทยอุบลราชธานีเขตเจ็ด ต้องกราบเรียนท่านประธานครับว่า ผมได้ลงพื้นที่และได้พบปะพี่น้องประชาชน ซึ่งพี่น้องประชาชนชาวอำเภอดอนมดแดง ตำบล เหล่าแดงตำบลดอนมดแดงตำบลท่าเมืองเนี่ย แล้วก็พี่น้องอำเภอตาลสุมได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะสัญจรไปมาในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตซึ่งมีที่นาอยู่ฝั่ง ลำเซบก นะครับแต่สัญจรไปมาลำบากซึ่งในขณะนี้นี่แพที่สัญจรไปมาเนี่ยก็ทำ ไปมาไม่ได้เพราะสายสลิงมันขาด และผมได้ประสาน ผ่านโดยการร้องขอ จากพี่น้องประชาชนตั้งแต่เริ่มเป็นผู้แทนราษฎรใน สองปีที่ผ่านมา ในการขอสะพานข้ามลำเซบก จากบ้านท่าลาดข้ามไปตำบลจิกเทิงอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี และเรื่องที่สองครับท่านประธานครับ ซึ่งวันนี้พี่น้องประชาชนที่ได้รับ เงินจากกองทุนหมู่บ้านซึ่งเริ่มจากพรรคเพื่อไทยในอดีต ครอบครัวละหมื่นสองหมื่น วันนี้ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่า ข้าวราคาถูก ก็ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายหนี้กองทุนหมู่บ้าน ก็เป็นการแบ่งเบาภาระจากธนาคารธกสว่า ให้จ่ายแต่ดอกเบี้ยก็ได้แต่วันนี้ธนาคารแห่งประเทศไทย ได้บอกไปยังธกสว่าทำแบบนี้ไม่ได้นะครับจึงอยากจะฝากถึงธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับและเรื่องที่สามครับ ก็ได้รับการร้องเรียนจากผู้เฒ่าผู้แก่ครับ ว่าเงินเดือนที่ได้รับมาวันนี้เนี่ยอยากให้จ่ายเหมือนเดิมอย่าให้ไปกดที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพราะไปมาลำบากฝากลูกหลานไปกดเงินก็หายครับเหลือครึ่งเดียวแต่ถ้ามีตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ที่ตำบลต่างๆก็จะเกิดประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนและเรื่องต่อไปครับค่าเกี่ยวปีนี้จะได้ไหมนะครับทราบว่าวันนี้ค่าเกี่ยวข้าว ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเนี่ย บอกว่าจะไม่ได้นะครับแล้วก็ เงินค่าเยียวยาโรคลัมปีสกินตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ปีกว่าแล้วครับยังไม่ได้รับนะครับแล้วก็สุดท้ายครับท่านประธานตอนนี้หมูกำลังป่วยเป็นอหิวาครับซึ่งกรมปศุสัตว์ยังไม่มียารักษา หมูกำลังตายครับฝากทางรัฐบาลได้แก้ไขเร่งด่วนโดยเฉพาะฝากถึงท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอบคุณครับ
ครับ